เป็นการทดลองเลี้ยงโคนม กำลังเริ่มเลี้ยง สิบโต อันนี้ไก่นี่หาสิบโตอันนี้รุ่นหลังเอามาใหม่หาสิบโตอันนี้เลี้ยงกินเองตรงนี้เลี้ยงกินไข่ เกษตรพอเพียง เลี้ยงไก่ไปกินไข่แล้วก็ปลูกผัก ปลูกผักในสวน เฮ็ดทุกอย่าง อุ้ยเบิ่งบักพริกไหมบักพริกขี้หนูนี่พริกขี้หนูเม็ดใหญ่เบิ่งเนี่ย เนี่ย พริกขี้หนูเม็ดใหญ่เลยนี่ เม็ดใหญ่ๆอวบๆพริกขี้หนูสวนมันมีสองพันในเม็ดเล็กกับเม็ดใหญ่อันนี้มันเม็ดใหญ่
กินไงสิกินได้อยู่น้ำเขาคุณตัว
อุ้ยเสียงกินนมไหม
เบิ่งมันดูเอาข้าวเดียวหมดเลยคุณ
ให้จักลิตร
สองลิตรครึ่ง
ตัวละสองลิตรครึ่ง
ก็ให้แค่สองลิตรแต่ให้สองลิตรครึ่ง
ตัวนี้มันกินเร็วนี่ แป๊บเดียวเบิดละ นมสองลิตรเบิดละ อุ้ยแสบแห้ง
เนี่ยแตกออก
กินแล้วก็เหี่ยวพร้อม
อ้าว นี่นางออกไปหน่อยสบาย
นั่นเอาไปใช้ปากให้มัน ตัวนั้นเลย
โอ้ย เอาเอาลุกลุกมากินพี่ลุกมากินพี่หนูมานี่มานี่
มามา
มานี่หมุนหมุนห่วงมันหมุนห่วงมันออกมาทางพี่เออเห็นแล้ววันนี้เห็นนมแล้ว
มันบ่อิ่มก็
โอ้ยหิว
อืม
ก่อนบ่อิ่ม
กินทั้งเป็นตัวนี้กินทั้งเป็นดู
สองลิตร
ไม่รอด
โอ้ย
ก่อนมันบ่อิ่ม
หัดนมวัว โอ้ยเจ๊ง่ายก็มันกินแค่นั้นแหละ มาตัวเล็ก
มันอิ่มมันกินแค่นั้นตัวนั้น อันนั้นก็ให้สองลิตรบ่
โอ้ย
อย่าไปยุ่งกับมันแหม
บ่อิ่มมันโมโหมันขาดหมดตัว
ที่ซีบเจ้าของลมเด้
หมดแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็นๆกินช้าๆ
มันกำลังหัดกิน
พอแล้ว
กินช้าๆอยู่น้ำเขานี่เขาให้ขวดนมมันเขาให้จังสี่
เขาให้ขวดนม
อ๋อเขาให้ขวดนม
อาจจะให้ขวดนมแต่บ่รู้กัน
บัดนี้เขาเอามาอันนี้เขาต้องมาหัด
มา
มันคือว่ากิน
มันก็ท่านในหัวใจน้ำแดงนะ
โอ้ยมันนึกว่ามันเคยกินนมแม่มัน
มันจะเป็นมันนมขวดมันกินนมขวดมา
อ๋อมันกินนมขวดมันเดอะ
อืม
ก่อนมันบ่อิ่ม
งั้นนิ้วล่อมา
อ๋อให้มันดูดนิ้วก่อนฝึกมัน
เมื่อนี้มันก็จะกินเป็น
<laughs> เด็กหน่อย
เอออีตัวดำมันบ่อิ่มแม่น
อืม
มันก็สองลิตรในป่านี่ก่อให้มันกินนมจากเดือน มันโดดมันมันกินบ่เป็นมันเอาปากจุ่ม
เป็นเลยก็เป็น
มึงเลย
หมดละตีนี้อีตัวนี้หมดเท่ายังนี่
เบิดแล้ว
แล้วแต่จะให้อาหารมันแค่
ตัวนี้กินเป็นแล้วนี่
ไม่แห้ง
คือบ่เลี้ยวแบบ
โอ้แต่ว่าอิ่มบ่เท่านั้นแหละ
มันเดะมันกินกำลังหัดดูดนะเนี่ยมันดูดไปเลย
นั่น นานมันสิเด้ออีก <laughs> เด้อกินนมมันบ่อิ่ม
เป็นเลยเนี่ยดูดสิเบิดเห็น
ฝึก ฝึกให้กินนมเอง ฝึกให้กินนมไอ้ นมถัง เอา
ลมมาเปิดจะโตก็จะดีเอาเดี๋ยวของมัน
แค่นั้นแหละมันห่อนถึงว่าเอาผ้าสแลนมาคุ้มฟังนี่น้ำอีกนี่ มันห่อนมันนอนเศร้าเลย อ่า ดูดเองเลย
ผู้เหมือนมันชื่นหลายก็บ่ได้ กินเบิดไป
ยังตัวนี้บ้านเบิด ต้อง เดี๋ยวหนูเอาไปแท่ให้หมูนั่นนิดนึง เอาตังเลยก็ได้นะ เอ้ยมันยังกินอีกอยู่ก้อนนี่ เนี่ย
นี่ละ
<coughs> นั่นเห็นบ่เห็นบ่มันสิกินนม
นี่คือกระโดดแท็กเหรอ
โอ้ยมันเตี้ยไปคอกตัวนั้นมันเตี้ย
นี่
ต้องเอาเล็กขึ้นมานี่ตัวนี้
ปาดว่ามันบ่มีแห้งบ่าบ่อะไรมั่ว
เก่งเนี่ยตัวนี้หน่อยนึง <coughs> มันสิออกฟังผุ่นได้บัดนี้ก็
ต้องเอาไม้เอาเหล็กไปใส่ตัวนั้น
บ่มันกำลังตื่นลงมาอยู่
พอกินเป็นแล้วนี่
มันออก
กำลังมีกำลัง
เออกินสิเบิดแล้วกินเป็นละ
กินนมแล้วก็มีกำลังวังซาเต้นดอเต้นดอ
อืมกินนมแล้วสิออกคอก อืมฝึกลูกงัวให้กินนมเอง ให้กินในถัง เลี้ยเป็นละ <laughs> กระบหมุนห่วงคุเนาะข้อมันติดกับห่วงคุเนาะ
เป็นอย่างนี้
หมุนห่วงมันเห็นมันว่าอยู่ฟังผี
พวกว่างมันออกไปแล้ว
เลี้ยงงัวมันก็ต้องดูแลงัวแต่เนาะสิไปเฮ็ดอีหยังเนาะ
ก็นมแล้วไปเลย
ก็เห็นไปสอดเสียบเห็ดช่วยเขาที่ตาย
เออ
ที่ไปเฮ็ดยามเช้ากันนะอันนี้ยามเลี้ยง
ถึงเวลาก็ต้องมาเอานมให้เอาอาหารให้
อ๋อตัวอิ่ม เตี้ยงก็เห็น เนี่ยเมื่อไปหนาล่างเนี่ยเดี๋ยวเตี้ยงให้มัน จับเลือกให้มัน
มีแพง
วิ สีคือ ต่างตัวมือ จานเอามีดมาตัดเสียกให้โอ้ถูกกล้องเลย
พ่อไปไหนพ่อไม่ไปเอาหญ้าให้ พ่อไปเกี่ยวหญ้าเหรอ พ่อยังไม่มาเอาหญ้าให้เลยหญ้าหมดแล้ว หญ้าหมดแล้วพ่อไปไหนไม่มาเอาหญ้าให้ กินน้ำ ตัวใหญ่มีแปดโต ตัวน้อยมีสี่โต กำลังเริ่มเลี้ยง เริ่มเลี้ยงทยอยมา ทยอยมาทีละสองโต สามโต ข้างหลังพุ่นเป็นป่าหญ้า ที่ข้างหลังนี่เศร้าแล้วเด้นี่เศร้าเข้าไว้เลี้ยงงัว สามสิบไร่ ไปพูนจากพุ่นมาผีหลังคอกงัวพี่แมนเบิดเลย เศร้าไว้แต่เลี้ยงงัวนม พื้นที่เจ้าของบ่พอพื้นที่เจ้าของมีแค่หาไร่ เศร้าเพิ่มขึ้นไปพูนข้างหลังพุ่น อันนี้ก็เฟี้ยงเอามากองไว้ให้ กินไปเรื่อยๆกินทุกมือเนาะไอ้กินเบิดมือเนาะทั้งเฟี้ยงทั้งหญ้า อันนี้ก็เป็นไก่ไข่ห้าสิบโตเลี้ยงตั้งแต่ น้อยๆออกจากไข่ ปล่อยให้ออกหากินธรรมชาติในสวน แดดร้อนแล้วก็พากันเข้าห่ม ปล่อยให้อยู่ธรรมชาติ ข้างหลังก็เป็นสวน ด้านหน้าก็เป็นบ้านพัก ตรงนี้ก็ ข้างหลังนะแต่ก่อนเป็นแปลงเมลอนบัดนี้เอาเมลอนออกสิปลูกแตงโมถัดมานี่จะสิเอาเมลอนมาลงแปลงนี้ นี่สิเอาเมลอนลงต่อแปลงนี้ฟังผุนสิเอาแตงโมลงผุน ใส่ปุ๋ยเทียเดียวเลยค่ะปุ๋ยหมักหมักเองปุ๋ยอินทรีย์หมักเองใส่ปุ๋ยเทียเดียวไว้กับ กับดินแล้วก็เอาปุ๋ยลงแล้วก็เอาเฟี้ยงกบไว้ข้างหน้าปลูกปลูกเนาะ ปลูกบ่ได้ทำแบบถึงขนาดขายดอกเหลือกินจึงค่อยขายปลูกกิน ปลูกกินในครอบครัวเหลือแล้วก็เอาไปขาย หรือว่าใครอยากกินเขาเจ้าก็ทักมาเนาะเขาเจ้าทักมาก็ส่งให้เขาเจ้า ทั้งกุ้งทั้งผลไม้ เป็นไงลูกกินแล้วก็นอนต่อเนาะกินแล้วก็นอนพัก นอนพักผ่อน อากาศมันร้อนแดดมันร้อน งัวมันบ่มักแดดเนาะงัวนมเนาะ น้ำซะ เอาน้ำให้กินหิวน้ำ เช้าเช้าก็กินนม กินนมแล้วก็นอนพักผ่อนหิวน้ำก็กินน้ำ